สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card นะคะ กับคำถามที่ว่าเขาจะมาง้อเราไหมค่ะ กติกามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองนะคะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง กองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง นะคะ คุณได้ไพ่ Nine of Swords นะคะ Queen of Swords Two of Pentacles และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Queen of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เขาอาจจะไม่ได้มาง้อคุณค่ะ สร้างความเครียดวิตกกังวลให้กับคุณพอสมควรเลยนะคะ Queen of Swords ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกว่าคุณเองอาจจะพูดกับเขาแรงนะคะทำให้เขาไม่แน่ใจว่าจะมาง้อดีหรือเปล่านะคะ ลังเลใจอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าคุณนะคะเปิดโอกาสนะคะ ให้เขาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับมาง้อหรือจริงๆ คุณไปง้อเขาก่อนก็ได้นะคะ เพราะคุณเองอาจจะพูดแรงกับเขาเกินไปนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ Eight of Wands นะคะ King of Wands และใบสุดท้ายเป็น Ace of Cups ค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เขามีโอกาสมาง้อคุณค่ะ เขามี passion ต่อคุณ แล้วก็ต้องการกลับมาคืนดีกับคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ เป็นข่าวดีได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามคุณได้ไพ่ Nine of Pentacles ค่ะ Nine of Wands และใบสุดท้ายนะคะเป็น Nine of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามเขาก็มาง้อคุณนะคะ อาจจะมาง้อด้วยของขวัญของฝากนะคะ แต่อาจจะเป็นตัวคุณเองค่ะที่มีความอินดี้หรือว่าไม่แน่ใจว่าจะกลับไปหาเขาดีไหมนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหัวใจกดติดตามลูกตาลไว้และอยากได้ topic อะไรเขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ